พาท่านไปที่สนามศูนย์พัฒนาศักยภาพกีฬาฟุตบอลสนามที่2นะครับ ภายในมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับมาชมเกมการแข่งขันไทยพรีเมียร์ลีก2รอบคัดเลือกนะครับ เป็นคู่สุดท้ายของรายการนี้ครับ มหานครขอนแก่นนะครับ พบกับทางด้านฟุตบอลหญิงหลังสวนซิตี้ครับ รายชื่อ11คนแรกของมหานครขอนแก่นนะครับมีศศิประภาสุขเสนครับเป็นผู้รักษาประตูผู้เล่นมีสุนิสาประทุมวันครับกวินทรานันทธัญญาโชตินะครับ ส่วนทีมฟุตบอลหญิงหลังสวนซิตี้ครับมีปลายฟ้าสุขเลิศเป็นผู้รักษาประตูนะครับ ผู้เล่นพนุมาตรนวลใสครับอรวรรณคีรีสุวรรณกูลครับ เกมครึ่งแรกเริ่มครับเป็นทางฝั่งของหลังสวนซิตี้เป็นฝ่ายเขี่ยบอลบุกก่อนนะครับ เอาบอลหลุดมาถึงสาวภาคได้ยิงลูกนี้ชนคานครับแม่ โอกาสได้ลุ้นแรกของเกมนี้ครับแล้ว ยิงจะให้มันเสียบใต้คานลูกนี้ สาวภาคลากจี้ไปสาวภาคคนนี้ทำยังไงแล้วเสาแรกชนเสาอีกแล้วครับซ้ำอีกทีหนึ่ง เอาจนได้ครับ1-0ครับ หลังสวนซิตี้ขึ้นนำแล้วครับตั้งแต่นาทีที่6ครับหลุดเข้าไปรอบเป้าหนที่2ของเสาภาค
จากผู้เล่นหมายเลข 11 สาวภาค นาคสนิท
จังหวะแรกเนี่ยยิงชนเสาแรกนะครับติดปลายเท้าของศศิประภาสุขเสนนิดนึงแต่จังหวะซ้ำดับ2เนี่ยครับ ซ้ำด้วยซ้ายหนนี้ไม่พลาดครับ และจังหวะนี้เป็นบอล คืนหลังมาแล้ว ก็ เป็นฟรีคิกที่เพชรภาศิลาวิหกครับ ยิง เสียบตะข่ายเข้าไปแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันที่ครึ่งแรกครับเป็นหลังสวนซิตี้ครับ ที่
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก
นำมหานครขอนแก่น FC อยู่ 2-0นะครับ เกมหลังเริ่มครับเป็นขอนแก่นที่เป็นฝ่ายเขี่ยบอลบุกก่อนบ้างครับสาวภาคให้มาที่นัทนิชาซัดลูกนี้เตียบเสาเข้าไปเลยครับหรือว่าให้มาสาวภาคครับ แล้วนัทนิชามีเวลาครับจับหนึ่งจังหวะแล้ว ยิงที่ขวาพยายามจะทะยานไปปัดแล้วครับไม่ถึงครับศศิประภาเอาแล้วหลุดมาแล้วครับพรณภาเลือกยิงเสาแรกโอ้โห หลุดเสาแรกไปครับคือหลอกยิงเสาแรกเลยครับลูกนี้ โยนหลุดไปนะครับ หลอกยิงเสาแรกเลยครับ ไม่ทันแล้วครับ เอาแล้วจังหวะนี้ ซัดเอาเรียบร้อยเลยครับแม่ เรียกว่างางแล้วซัดที่ขวาลูกนี้ครับ
ฟุตบอล นครขอนแก่น เอฟซี ได้ประตูจาก
ปลายฟ้าปิดเสาแรกแล้วเอาไม่อยู่ครับแม่พรณภา
3
ป้ายกลับมาที่รัติการไล่เลือกยิงเอาเลยครับไล่ไป2-3ครับ ดูจังหวะที่พรณภาป้ายกลับคืนมาให้รัติการสมบัติครับ รับบอลแล้วก็ เลือกมุมยิงเลยครับ ธนิชาให้มาจังหวะของทางด้าน ธิดาทิพย์ยิงผ่านมาลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห
สโมสรฟุตบอลหญิงหลังสวนซิตี้เอฟซี
จังหวะ หลุดเข้าไปแล้วก็เนี่ยครับ
ได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลข 17 ธิดาทิพย์กาแก้ว
ตัวสำรองที่เพิ่งถูกเปลี่ยนตัวลงไปครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับเป็นหลังสวนซิตี้นะครับ ที่เอาชนะมหานครขอนแก่นไป4-2ครับ